สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังสือดีมีให้ฟัง โดยสำนักหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากร สำหรับวันนี้ขอเสนอหนังสือ เรื่องเที่ยวที่ต่างๆ ภาคที่หนึ่ง พระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสมมติอมรพันธ์ และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ครั้งที่ห้า เรามารับฟังเรื่องราวกันต่อนะครับ เรื่องเที่ยวทะเลตะวันออก พระนิพนธ์พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสมมติอมรพันธ์ วันที่หก ออกเรือจากเกาะช้าง ไปทอดที่เกาะหมาก ที่เกาะนี้มีปะการังมาก ปะการังนั้นอยู่ใต้น้ำ เป็นหินหินเหมือนกับเปลือกหอย มีรูปร่างต่างๆ เป็นลวดลายวิจิตรงามมาก สีขาวสะอาดงาม บางอย่างเป็นกิ่งก้านสาขา และมีรูปุปุ บางอย่างเป็นกลีบกลีบเหมือนดอกไม้ บางอย่างเป็นก้อนกลม และมีลวดลาย ยากที่จะพูดให้เข้าใจ ตามของที่เป็นจริง เหมือนตาเห็นได้ ปะการังนี้มีเต็มเกลื่อนไปเป็นแห่งๆ ถ้าเรือโดนเข้าก็แตกได้ เป็นที่น่ากลัวเหมือนหินโสโครก ซึ่งจะกล่าวในภายหลังเหมือนกัน ยังมีของในน้ำอีกอย่างหนึ่ง จะเป็นต้นไม้ก็ไม่ใช่ จะเป็นหินก็ไม่ใช่ คือกะละปังหา เป็นกิ่งเหมือนกิ่งไม้ อยู่ใต้ท้องทะเล เมื่ออ่อนนั้นสีขาว เป็นหินหักเปราะ แก่เข้าเป็นสีแดง แก่มากเข้าสีดำเหนียวหักไม่ออก เนื้อเหมือนเขาสัตว์ มีโตบ้าง เล็กบ้าง ที่โตๆใช้ทำด้ามมีด และทำอะไรอะไรได้หลายอย่าง ข้างฝรั่งเขาว่า เป็นตัวสัตว์ เพราะเอาขึ้นมาใหม่ๆแล้ว เหม็นเน่าเหมือนหอย เป็นการสมจริงอยู่ อันหนึ่งในท้องทะเลนั้น มีผักอย่างหนึ่งที่เรียกว่า สาหร่าย แต่สีไม่สู้เขียวสดนัก ใช้ทำอะไรได้บ้าง ไม่ทราบ เห็นมีรอยเกลื่อนเกลื่อนอยู่ในทะเลเป็นแห่งๆ อันหนึ่งที่เกาะหมากนี้ มีต้นไม้อย่างหนึ่ง เรียกว่ามะพร้าวสีดา มีผลขนาดหมากเหลาหลกใหญ่ๆ รูปร่างก็คล้ายหมากเหลาหลก มีแก่นข้างในเป็นกะลา และมีเนื้อในเหมือนลูกกระทิง ใช้ทำกระบวยได้ใหญ่กว่ากระบวยลูกกระทิงและที่อื่นๆก็มีบ้าง แต่ไม่สู้มากเหมือนที่เกาะหมากนี้ วันที่เจ็ด เช้าออกเรือจากเกาะหมากไปทอดที่เกาะกูด การเที่ยวทะเลนี้มีอันตรายสองอย่างซึ่งถูกกันโดยชุกชุมคือหอยเม่นอย่างหนึ่ง เห็บอย่างหนึ่งหอยเม่นนั้นเป็นหอยอยู่ในทะเล แต่รูปร่างแปลกประหลาดมาก มีเป็นตัวอยู่สักเท่าลูกจันทร์รูปร่างก็แบนๆรีๆคล้ายลูกจันทร์มีหนามรอบตัวสีดำๆยาวประมาณแปดนิ้วเก้านิ้วหรือคืบหนึ่ง แต่หนามนั้นไม่แข็งไม่เหนียว อ่อนแลเปราะยุ่นยุ่น แลกรวงในแต่ปลายแหลม มักจะแทงฝ่ามือฝ่าเท้า ถ้าแทงแล้วบ่งก็ไม่ออก ยิ่งบ่งยิ่งยุ่นและฝังเข้าไปในเนื้อปวดบวมต้องขยี้และทาปูน เมื่อถึงกำหนดที่จะหายก็หาย ในเวลาเมื่อหอยเม่นนั้นอยู่ในน้ำมักอยู่เป็นขยุ่ม แลดูดำเป็นหมู่หมู่ คลืดไปทั้งนั้นถ้าพิจารณามองดูใกล้ๆเห็นที่ปากนั้น เป็นสีขาวสีเขียวงามมากตัวหอยนั้นถ้าตายแล้วเราะหนามออกเสียเอาแต่เปลือกมาร้อยเป็นพวงสำหรับเด็กๆเล่นเห็บนั้นเป็นแมงอย่างหนึ่ง คล้ายๆกับเลือดแต่ร้ายยิ่งกว่าเลือดเมื่อเวลากัดนั้นไม่รู้สึก กัดจนตัวฝังเข้าไปในเนื้อ นานเข้าจึงรู้สึกออกเจ็บๆพอถูกเข้าแล้วออกเจ็บแกะก็ไม่ออกต้องแข็งใจจับให้มั่นแล้วกระชากออกมาเต็มแรงจึงออกเนื้อติดออกมาเป็นแว่นทีเดียว แผลที่เห็บกัดนั้นไม่ใคร่จะหายเลย แห้งเป็นสะเก็ดแล้วสะเก็ดล่อนออกมา แล้วเป็นสะเก็ดอีกกล่าวกันว่าถึงสามสิบสามสะเก็ดจึงหาย แต่ก็ไม่ต้องรักษาอะไรมากทิ้งทิ้งไว้นานเข้าก็หายเอง อันตรายสองอย่างนี้เป็นอันตรายอย่างเตี้ยๆแต่มักมีคนถูกกันชุมถ้าถูกแล้วอยู่ข้างเดือดร้อน วันที่แปด เช้าออกเรือจากเกาะกูดไปทอดที่เกาะกง ที่ตามฝั่งหลังเกาะกงเข้าไป เป็นศิลาน่านั่งนอนสนุกมากคนมาเที่ยวทะเลนั้นถึงทะเลจะกว้างใหญ่เป็นที่อยู่ของฝูงปลาเป็นอันมากก็จริงแต่ไม่ใคร่จะมีใครได้เห็นปลาเลยที่มีในหนังสือแต่งชมปลากระโห้โลมาราหูเป็นต้น นั้นเป็นของเขาแต่งให้ไพเราะปลาที่จะเห็นได้ตามที่เคยเห็นนั้น คือปลาบินอย่างหนึ่งตัวเล็กๆขนาดสองนิ้วมือขึ้นเป็นฝูงใหญ่ตั้งหมื่นตั้งพัน โดดขึ้นจากน้ำสูงประมาณสองสามศอกตามกันเป็นฝูงใหญ่ๆดูงามมาก เขาเรียกว่าปลานกกระจอกปลาโลมาอีกอย่างหนึ่ง โตประมาณเท่าหมูอย่างกลางๆ ขึ้นเป็นหมู่ๆ มีกระโดงที่หลัง มักชอบว่ายน้ำแข่งเรือ ว่ายเร็วมาก เรือไฟแล่นตามไม่ทัน ว่ายจมว่ายจมไป พอแลเห็นหลังดำๆ แล้วโผล่ทีหนึ่ง โผล่ตามกันเป็นฝูงๆ มีมากฝูงหนึ่งหลายๆสิบตัว น่าชมน่าพิศวงมาก บางอย่างสีขาวก็มี ปลาอีกอย่างหนึ่ง จะเป็นปลาวาฬหรือปลาอะไรไม่ทราบ แลไม่เห็นตัว พ่นน้ำอย่างสูงที่สุด เห็นแต่น้ำพุ่งตรงขึ้นจากท้องทะเล สูงถึงสามศอกสี่ศอก แลดูงามเหมือนน้ำพุ นานๆเห็นครั้งหนึ่ง ปลาฉลามอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใครเห็นตัวในน้ำ แต่เห็นเขาลงอวนได้ตัวเล็กๆ เป็นปลาฉลามหนู ปลาฉลามใหญ่นั้นไม่เคยเห็นตัว ที่เขาเคยเห็น เขาว่าตัวใหญ่มาก และว่าเป็นปลาดุร้ายอย่างเอก ในท้องทะเล เป็นที่เกรงขามกันนัก เหมือนหนึ่งเสือในทะเล มีชุมเป็นแห่งๆ ถ้าคนตกในทะเลที่มีปลาฉลามแล้ว ก็ต้องเป็นเหยื่อของปลาฉลาม และเขาเล่าว่า ที่สัตหีบแต่ก่อนนี้ เป็นที่สลัดปล้นเรือชุม ถ้ามีเรือลูกค้ามาที่นั่นแล้ว พวกสลัดเข้าล้อม ยิงฆ่าเจ้าของเรือตายแล้วปล้นเอาของ ปลาฉลามเคยได้กินซากศพ จนถึงว่า ถ้าใครไปยิงปืนขึ้นที่นั่นแล้ว ปลาฉลามขึ้น เพราะเคยได้กิน แต่เป็นการเก่าแก่มานานแล้ว เดี๋ยวนี้ถ้าจะเอาปืนไปยิงที่สัตหีบ ปลาฉลามคงไม่ขึ้น เพราะสลัดในแถบนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มี เรือค้าขายไปมาได้สบาย ถึงการที่ยิงปืนปลาฉลามขึ้นนี้ ก็หนักใจอยู่ จะเอาเป็นจริงแท้นักไม่ได้ พักนอนที่เกาะกงคืนหนึ่ง เวลากลางคืนหอมดอกไม้รื่นมาจากเกาะ ชาวบ้านแถบนั้นเขาว่าดอกสะเดาป่า ดูหอมฟุ้งมาได้ไกลมาก สมกับคำกรอนที่มีในเรื่องหนังสืออีเหนา เมื่ออุณากันเดินดงว่า ลมหวนอวนกลิ่นบุหงา หอมตลบอบมาแต่ป่าใหญ่ เหมือนเมื่ออยู่ในถ้ำอำไพ รวยรื่นชื่นใจด้วยมาลา และในเรื่องอื่นๆที่ชมดงมีอีกหลายแห่ง ยกมาว่าพอเป็นตัวอย่าง แต่แรกหมายว่าจะเป็นการไม่จริง เป็นแต่แกล้งแต่งให้ไพเราะ เมื่อมาพบเข้าดังนี้แล้ว ต้องยอมเห็นว่า หนังสือที่แต่งชมดงนั้น ว่าตามการที่เป็นจริง ไม่สักแต่ว่าให้เพราะเท่านั้น วันที่เก้า ออกเรือจากเกาะกงไปเกาะเสม็ดที่เกาะนี้เกือบจะสุดแดนไทยอยู่แล้ว ไปอีกหน่อยหนึ่งก็ถึงอ่าวกระพงโสมแดนเขมร ขึ้นเที่ยวบนเกาะ ที่เกาะนี้มีกล้วยไม้มาก ต้นไม้ต่างๆก็มีมาก เครื่องยามีสารพัด เนื้อและหมูป่าก็มี และในแถบนี้มีเบี้ยใหญ่ๆที่ใช้ขัดผ้าชุมมาก เบี้ยนี้ถ้าพิจารณาดูแต่เปลือกแล้วก็จะเห็นว่าข้างป้านเป็นหัว ข้างแหลมเป็นก้น ต่อมาเห็นตัวเป็นๆ จึงรู้ได้ว่าข้างแหลมนั้นเป็นข้างหัว เนื้อนั้นสีดำๆขาวๆ ออกสกปรกเหมือนทากโผล่ออกมาจากเปลือกนั้นทานไปได้ที่อาศัยนั้นอยู่ในท้องทะเลตามซอกปะการัง คนลงงมจึงจับได้ และในท้องทะเลที่ปนอยู่กับปะการังนี้ มีหอยอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าหอยมือเสือ เป็นหอยอยู่กับที่เดินไปไหนไม่ได้ มีรากฝังอยู่ในทราย โตขนาดเท่าลูกมะพร้าว กายข้างหนึ่งก็เท่ามะพร้าวผ่าซีก เปลือกเป็นริ้วๆใหญ่ๆ มีเนื้อกินได้ ในเวลาเมื่อมันอยู่ในทะเลนั้น มันอ้ากายออกเป็นที่น่ากลัวนัก ถ้าคนลงเดินลุยทะเลไม่ทันสังเกต เอาเท้าเหยียบลงไปในกายที่มันอ้าอยู่แล้ว มันจะงับเอาเท้าขาดทีเดียว ด้วยกายมันคมนัก ยังมีของน่าเกลียดอีกอย่างหนึ่งที่กลับมาเป็นอาหารอย่างดีได้ คือปิงทะเล ตัวกลมๆยาวๆขนาดเท่าข้อมือเด็กๆบ้าง เล็กกว่าบ้าง โตกว่าบ้าง ยาวอยู่ในหกนิ้วเจ็ดนิ้ว มีสองอย่าง อย่างหนึ่งเกลี้ยงๆ อย่างหนึ่งเป็นหนามหนาม นอนกิ้งอืดทืดเป็นพรมลูกฟักอยู่ในท้องทะเล ตามริมหาดคนเขาเที่ยวเก็บมา เอามาต้มให้สุกแล้วย่างให้แห้ง เอามาขายกันเป็นสินค้าอย่างดี จีนใช้ทำของกิน เจือในเกาเหลาบ้าง เจือน้ำตาลกิน เป็นของหวานเหมือนวุ้นบ้าง รสชาติอร่อยดี ถ้าไม่เห็นตัวแล้วกินได้สบาย ถ้านึกถึงตัวเป็นๆขึ้นมาแล้ว กินไม่สนิท ออกสะอิดสะเอียน ค้างที่เกาะเสม็ดคืนหนึ่ง วันที่สิบ ออกเรือจากเกาะเสม็ดแต่เช้า ตัดตรงขึ้นมาเกาะกระดาษ ถึงบ่ายหน่อย ขึ้นเที่ยวบนเกาะ เกาะในทะเลนี้มีสองอย่าง คือเกาะมีเขาอย่างหนึ่ง เกาะไม่มีเขาอย่างหนึ่ง เกาะที่มีเขานั้นแลเห็นได้แต่ไกล เกาะที่ไม่มีเขาเห็นได้ต่อเมื่อเข้าใกล้ อันหนึ่งแผ่นดินที่จดกับน้ำในทะเลนั้นมีประเภทเป็นหนึ่งอย่าง คือเป็นเขาจดถึงน้ำอย่างหนึ่ง เป็นหาดทรายอย่างหนึ่ง เป็นป่าถึงริมน้ำอย่างหนึ่ง ที่เกาะกระดาษนี้ เป็นเกาะไม่มีเขา มีเบี้ยเล็กๆชุม เรี่ยรายไปตามหาดทั่วไป เดินไปตามหาดประเดี๋ยวหนึ่ง ก็เก็บได้เป็นกอง เกาะที่มีเบี้ยชุมนี้มีเป็นแห่งๆ ไม่มีทั่วไปทุกเกาะ แต่เบี้ยนั้นไม่เหมือนเบี้ยจักจั่นหรือเบี้ยไทยที่มีมงคลข้างบน แลเบี้ยอีแก้ เป็นเบี้ยรูปยาวๆ คล้ายเบี้ยหมู แต่เป็นสีม่วงๆ เหมือนเมล็ดมะปราง หรือเหมือนหัวหอมที่เป็นลายอย่างเบี้ยหมูก็มีบ้าง ยังมีหอยอีกอย่างหนึ่ง ถึงคนที่ได้เคยไปทะเลก็คงเคยได้กิน คือหอยเสียบ มีรสอร่อยนัก กินกับข้าวต้มก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ แต่อยู่ข้างเค็มหน่อย เพราะเขาดองน้ำเกลือ ต้องบีบมะนาวจึงจะดี หอยเสียบนั้นหมกอยู่ในทราย มีชุมเป็นแห่งๆ ที่เกาะกระดาษนี้ก็มีชุม แต่ยังไม่สู้ที่เกาะเสม็ดนอก ที่นั้นชุมมากกว่านี้ เอามือคุ้ยๆลงที่หาดทรายตื้นๆ ก็ปะถมไป คนเขาเที่ยวหานั้นมีถังใบหนึ่ง กับไม้แป้นอันหนึ่งสำหรับขุด ประเดี๋ยวเดียวก็ได้เกือบครึ่งถัง พวกเราที่ไปไม่ต้องการจะเอามากิน เป็นแต่ขุดเล่น แล้วเอาวางลงที่หาดที่คลื่นซัดถึง พอคลื่นซัดมาถูกตัวหอยเข้า ก็แลบเนื้อออกมาจากกาย เสียบลงในทราย ตั้งตัวขึ้น พอคลื่นซัดมาอีก ก็จมลงไปอีกทีละน้อย คลื่นซัดมา สองสามทีก็จมมิดตัว เขาพอใจขุดขึ้นแล้ว เอามาวางให้มันลงหมกทรายแข่งกันว่าของใครจะมิดตัวก่อน ด้วยกิริยาที่เสียบลงในทรายดังนี้แล จึงเรียกชื่อว่าหอยเสียบ เที่ยวเกาะกระดาษแล้ว พักนอนที่หน้าเกาะกระดาษคืนหนึ่ง กลับมาพบกับรายการหนังสือดีมีให้ฟัง โดยสำนักหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากร ในเรื่องเที่ยวที่ต่างๆ ภาคที่หนึ่ง ครั้งที่หกได้ ในครั้งต่อไป ขอบพระคุณสำหรับการรับฟัง สวัสดีครับ